ดิฉันเป็นคนอะไรคิดมากค่ะที่มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จะช่วยดิฉันได้ไหมคะ <laughs> หมูไหมละนันทิโยนทิ้งไปซะอย่าไปคิด อยู่กับลมหายใจเข้าไว้ เพราะพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติคือลมหายใจเนี่ย ตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ใจจะฉุดเอาเราไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจเธอก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยง เห็นนะ เพราะเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ หน้าที่โยมคือรู้ลมหายใจรู้กายของเรามากๆบ่อยๆความคิดจะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไป ต่อไปโยมก็จะเกิดอนุสัยความเคยชินกับการที่จิตตั้งอยู่กับกายจิตจะไม่ค่อยเคลื่อนออก โยมลองทำไปนานๆนะ 10-20 ปี แล้วโยมจะเห็นว่าเฮ้ยจิตไม่ค่อยอยากคิดนะแค่คิดก็เบื่อแล้วจะคิดไปทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวอะไรก็เปลี่ยนมันเห็นอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลย คิดโครงการคร่าวๆเสร็จแล้วก็จะวางแล้วจะไม่คิดอะไรมาก นะแล้วจิตก็จะกลับมาอยู่กับกายเป็นส่วนใหญ่นี่เรียกว่า เกิดอนุสัยความเคยชินแล้วเริ่มเป็นปกติแล้ว มันจะเป็นไปเองจากการความเพียรที่โยมค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นแรกๆก็ธรรมดา นะรู้ลมแป๊บไม่ถึงนาทีก็หลุดไปอีกแล้วหลุดไปอีกแล้วอย่างนี้เนาะ